กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซ่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วโดยมาพบพ่อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยทั้งแม่น้องน้ำผิงกันเข้ามาหาทั้งสร้างเนาะสร้างสิเฮ็ดเฮือนของน้องกระแตนั่นแหละโดย มื้อนี้เข้ามาก็สิถามเพิ่นเรื่องค่าแรงก่อนหรือว่าเฮือนของไอ้มีเนาะโดยตอนนี้ทางสบุญก็ยืนอยู่ต่อหน้าเฮือนของเราพอดีเลย พอดีแหละมื้อนั้นเห็นว่าสิเข้ามาหาเรา พอมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยากเห็นทางเฮือนซ่านของอ้ายเพิ่น เห็นแต่ทั้งช่องคนอื่นเพิ่นว่าอยากให้สบุญเข้าไปเยี่ยมไปยามอ้ายเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านแน่เพิ่นว่าโดยมื้อนี้ก็ได้โอกาสพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้โอกาสเข้ามาถามทั้งอ้ายเพิ่นพอดีเลยเพราะว่ามื้อนี้หันกะ เรื่องเฮือนน้องกระแตหลังคาหายไปแล้วเนาะ พังไปเบิดเลยมื้อนี้ก็สิมาถามเรื่องค่าแรงค่าสร้างของเพิ่นได้ว่าเพิ่นแก้ไขมุงหยังให้เรียบร้อยเพิ่นสิคิดราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ ผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากรู้งบราคาเนาะโดย ตอนนี้ก็ทางสบุญก็มาฮอดมาถึงเฮือนซ่านของอ้ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย โอ้ตอนนี้ เฮือนหลังนี้สิเป็นเฮือนของเราบ่หรือว่าแนวใดสบุญก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวปานใดเนาะแต่ว่าเฮือนตัวที่เราอยู่แท้ๆก็แม่นหลังตัวนี้ อืม โดยอ้าวมาพี่พ่อพี่เนี่ยเอื้อจอย
มาลีนนะเพิ่นมาลีนมา
โอ้สบายดี
สร้างโทรศัพท์
โดยสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยอ๋อกำลังเจ็ดยังนี่นะ
ตำมักแตง ตำมักแตง ตำมักแตงกินข้าวเพล
อืม กินตำแตงกินข้าวเพลน
แม่น
ว่าต้มไก่นะวันนี้ก็ลูกกลัวอยู่
บ่มีไก่
เอา
มีไก่สิต้มเพิ่นกินนี่ดอกนี่ไก่ตัวหนึ่งก็บ่
เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้านคือเสียงแซว
ทางซ่า
ทางสร้าง
แม่น
อ๋อเสียบเสียตาวี่รถไฟสิ <laughs> โดย อันนั้นหัดเป็นเอื้อนเฮือนเจ้าบ่เอ้ย
แม่นแม่น
อืมเฮือนนั่นจักปีแล้วตั้งตอนนั้นนะ
เจ็ดปีแล้วนะ
เจ็ดปี ป๋าโต ยังบ่ได้ฮอดฮอดใส่เนาะ
บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
อันนั้นได้สาเฮือนครัวบ่ตอนนั้นนะ
เออห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่นั่นนะ
โดย
อืมเฮาคิดว่าเฮือนครัวแต่คือเฮือนครัวซ้ำ
<laughs> เฮือนครัวบ่มีมีแต่เฮือนครัวก็ได้
อันนี้บอกเฮือนครัว
แม่น
โอ้
กลางแจ้งเลย
กลางแจ้งเลยเนาะ
โดย
โดยเวลาฝนตกก็แม่นเข้ามาในพี่แม่นบ่
แม่นฝนตกก็ยังดีเห็นบ่เปียกเบิด ค่ะ
ฝนตกตอนใดเมื่อคืนนี่บ่มื้อบ่เช้านี่นี่
มื้อเช้า
อ๋อ โอ้ตั้งเสาขึ้นหันได้เจ็ดปีแล้วติเอ้ย
โดยแม่นเลย
อื
บ่มีเงินมีคำก็เลยโจะ
ม โดยแห่กับซ้ายหันสั่งไม้เสร็จอย่างต่อซะแล้วนะ
จักเบาเสียงสั่งมาเมื่อสิก่อบ่
สิก่อต่อบ่
แม่นสิตั้งให้สิเทเช้าต่อไป
เพราะว่าเสานี่มันต่ำเนาะ
แม่มันบ่เข้ากันหัวเสาบ่เข้ากันเด้
อ๋อ โดย
โอ้ยยังบ่สุกอยู่
ในน้องเฮียบ่
แม่นเลยน้องเฮีย
โอ้ยหมากยังล่ะนั่นน่ะเอาหุ่นบ่
มางุน
กินนะกว่า
บ่
อ่า หมากยังล่ะ หมากขวดเอ้ามันคือสีนี่แต่ก่อนมันคือสีดำ
แม่น
มาขวดใหญ่มั้งสีดำอันนี้มาขวดน้อย
นึกว่ามางุนนะ
อืมหมากขวด ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมากยังล่ะ
อ้า
บ่จัก
บ่จัก <laughs>
บ่จัก
เอาพอแล้วไปแล้ว
โอ้ โดยขอบใจเด้อล่ะเด้อ น้องเฮียเด้อกายเลยน้องเฮียผู้
<laughs> บอกว่ากินแหน่ไปเลย
<laughs>
เฮียต้องสู้แล้วกาย
อืม
เออน้องเฮียน้องตู่
เออตู้กับพวกไป้เลย
ไอ มันยังก็เฮือนเพิ่นบ่ไปตอกตะปูสิบ
ตตอกตะปูสิบเพิ่นน่ะ
เฮือนคนอื่นที่ไปหันตอกตะปูแปด
เออ
กับตะปูสิบสองเพิ่นน่ะ
เออ <laughs>
เลยไป
โดยเป็นได้มือพายุเข้าเอ้ยบ่ได้บ่ได้เฮือนหยังบ่
บ่มีไดในบ้านบ่มีพายุ
อื
มันบ่ได้เข้ามาพี่เข้ามาก็สิบ่เหลือคือกันนั่นแหละ
ม มันกลายไปสวนอ้อยเพิ่นบ่
แม่นมันมันเข้าอยู่หน้าพู้น
โอ
ในบ้านบ่ได้มีลมบ่ได้มีหยังมีแต่ฝนมีแงกๆได้เดียวนึง
้ อืมแต่ว่ามันมานี่สิบ่รอดได้นี่เนาะจังก็สิเย็นปลิวไปเบิดเลย
โอ้มานี่บ่รอดเลย
โดย
อันนี้มันบ่บุญแต่ว่ามันบ่เข้ามาพี่
คือเอื้อยเพิ่นมาดินนำ
มาสา แม่นเพิ่นมาลิ้นน้ำสาบโทรศัพท์
โอ้เจ้านี่มีไฟแล้ว
ไพ่พ่อไพ่แม่และไพ่ เพื่อนของน้องอ้อมนั่นแหละนี่ก็ได้
เออ
ไพ่มูนว่าซั่นซะ
โดยพุ่นน้อง
สบายดี
ยังก็น้องต้องน้องตอง
น้องตอง
โดย
น้องตอง
โดย
อ่าน้องตองจักปีล่ะ
สิบสี่ปี
สิบสี่ปี โอ้สิบสี่ปีเลย เพิ่นกำลังทางสร้างบ่ล่ะนั่นน่ะ
แม่นเลย
โดย
เพิ่นดีใจได้เกี่ยวไปเวียนมาเกี่ยวไปเวียนมาก็น้ำสาง
บ่
ดีใจเป็นได้น้ำสาง
เอาใส่น้ำยังใส่กูมือนี่
ไปเอาอยู่หน้าพุ่นแหละบ่ทันมีก็ไปเอาอยู่หน้าน้องอ้อมพุ่นแหละ
อ๋อ อันนั้นหันทรายเพิ่นต่อยังสะเอื้อยนั่นน่ะ
ใส่ โตน้ำปานนั้นเด้ไปใส่ เออโตน้ำไปใส่อันนี้ในแท่งนี่ได้
น้ำอันนั่นมันเป็นน้ำสร้างบ่นั่นน่ะ
บ่แท่งน้ำแท่งน้ำแม่แม่เอาน้ำมาเก็บไว้นี่
แท่งน้ำที่ว่าเอาน้ำมาเก็บไว้หั่นบ่
เพิ่นสิมาทาง
อ๋อน้องตองพาไปเบิ่งก่อนล่ะ
ทางไปเบิ่งในเพิ่นสิทางแล้วก็เลยไปยืมแท่งเพิ่นมาแท่งเขาดอกนั่นก็ได้
โดย
โอ้คิดว่าก็เป็นน้ำสร้างที่ว่าเฮาขุดข้าวตะกี้เอาใส่เอาไม้อันเอาหั่นใด เออ เอ้า <laughs> คิดว่ามีน้ำนะบ่มีนี่ อ๋อนี่ยืมมามามาบ่นี่นะ
โดยแม่ไปยืมเอาเพื่อนหลัง ยืมเพื่อนป้า
เออ บ่โอ้นั่นหันห้องน้ำเจ้าบ่ล่ะ
โดย
อืม ห้องน้ำห้องตอง อันนี้เฮือนของเจ้า
โดยแม่
จักปีแล้วนี่
สี่ปีปลาย
ฮะ
สี่ปี
เอ้าแม่ว่าเจ็ดปี
อยากแล้วอยู่นั่นแหละ
จำบ่ได้บ่
โดย
เออ โอ้เป็นว่าทางสร้างให้ตอนนี้ ทางอยู่ทางนั้นเลย
โดย
แล้วจากแมทได้ล่ะ
ประมาณสามสี่เมตรนี่แหละ
หาได้สามสิบเมตรเพิ่นหาชิมานี่บ่
โดย
อืมผู้ใหญ่ทางไหนทางให้นี่
ตะวันเขา
รัดนะ
ทางต่าง
ไผไผไผเป็นคนบอกให้ทาง
เบาลี่น้อยเลย
ฮะ
เบาลี่
เบาดี
โดย
เบาดีน้อย
โดย
อืมเบาดีน้อยเป็นไผเบาดีน้อย
กูจะจ่อยเห็นดิ
ผู้จะจอย
โดย
เอ่อ ที่ว่ามาหาเจ้าเลยบ่
โดยแม่นละ
อืมโดยน้องว่าบอดีน้อยบอดีน้อยแม่นไผบอดีน้อย
เฮ้ยบ่ดีน้อยเออบ่เสียงน้อยนะ
ที่เป็นผู้ บ่เสียงบ่
เออ
บ่เสียงน้อย
บ่เสียง
เออ
บ่เสียงแม่นบ่ล่ะที่เพิ่นมาขี่รถคันสีขาวหั่นบ่
โดยแม่ โดย
บ่เสียงน้อย
อ๋อเพิ่นว่าบอดีน้อย ฮะบอดีน้อยทีมงานเฮาคือบ่มีว่ะ <laughs> จำชื่อเพิ่นผิดบ่ได้บ่
โดย
เอ่อแต่ละมื้อจะเฮ็ดหยังซะน้องล่ะ
แต่ละมื้อก็มีแต่ไป อืมจะไปปลูกมันเขา
ไปปลูกมัน
โดย
อืมแบกกระเป๋าข้าวสอบบางไงก็ได้เลย ความฝันน้องตองยังได้หยัง
อยากได้ เอื้อนแหละ
ยังได้เฮือนเอ้านี่ได้สะ
โดย งาน
อันนี้ก็ว่าเฮือนอยู่
โดย
มันเป็นอะไร
หลังน้อย
หลังน้อยฝนหัวว่าเวลาฝนตก
โดย โดยมันหัว
เออ <laughs> เวลาฝนตกมันหัวติป้าไปเบิ่งเขาเจ้าทางฉางปะเจ้าพ่อเจ้าอยู่เห็นบ่
โดย โดย
พอดีมีเอื้อมีเรื่องอยากคุยกับเรา อืมมาดีทางช่างเพิ่นกับมาทาง จะมาทางช่างพอดี โอ้เนาะ อ่าสบายดี อ้าว
กำลังไปเปิดน้ำอยู่
ปวดทางอ้ายเพิ่นก็ โอ้ไปยืมน้ำเพิ่นพุ่นบ่
โดย
เอาเอามาต่อมาจะพูดว่าน้ำนะ
โดยมันขอซื้อนะเพิ่น
ขอซื้อ
โดย
โอ้ โอ้ทางอ้ายเพิ่นชื่อหยังก็ลืมเลยผัวไอ้จอยนะ
คนนั่น คืออา
<laughs> สวัสดีอ้าย โดย โอ้ยสิทางลงนี่เรียบมันไหลลงนี่อย่าอาบลายเด้อน้ำมาเด้อเวลารถเอ้ยกายมันจะบ่มีขี้ตม
โดย โดย
<laughs> พอได้น้องตองอาบลงกับมันไหลลงทางอีกแล้วบาดนี่ ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจแหละ
ดีใจจะเข้าเอาน้ำอยู่ใส่
น่าอยู่หน้า
อยู่หน้าน้องอ้อมพุ่นบ่
โดย
อืม
อ๋อเขา
เอาบักไก่เลย โอ้ สั่ง เพิ่นยังคิดราคาเก่าอยู่ว่านี่อ้าย ราคาเท่าไหร่เนาะทางนี่ เท่าเก่าบ่โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมยังซ้ำเก่า โดย เดี๋ยวเพิ่นขึ้นอีกแหละ
มาแล้ว
ไปมีไปไปขอซื้อน้ำน้องกระเจ้าอยู่ฟังพู
มาแล้วมาแล้วเที่ยว
<laughs> คนคนตัวใหญ่โพดหาบ่เห็นเด้อบางเราไม่วางบ่ได้ ไปเอาน้ำอยู่พู อืมรถทางชีวิตอยู่บ่บ่ทางมี
ไหลค่อยแท้ เราก็ไปเรียนเรียนเรียน ได้อยู่ตัวของ
ไหลลงมานี่
เจ้าละ มาละ
หาที่ได้จักแมตได้นี่ไอ้
ฮะ
หาได้จักแมต
แม่น ที่เลยบ่
สิบสี่เมตร
ที่เลย
โอ้แสดงว่ามาแต่เช้าอีดี เป็นสิบสี่เลย ดินบ่แข็งปานใด อืมเลย
พอนี่เลยนี่เราแข่งแล้ว
ได้สิบสี่เลยนะวะ โอ้ทางอ้ายมีแล้ววะ
สบายดี
โดยสบายดีอ้าย โอ้ไปยังพุ่นน่ะ
ไปเปิดเอาน้ำซื้อน้ำเขา
ไปซื้อน้ำเอาน้ำเพิ่น
เลย
โอ
อันทาง้นี้เท่าไหร่ก็ไอ้บ้าน
สามสิบพันครับใหญ่มาก
สามสิบพัน
ทาง
พันลิตรน่ะเท่าไหร่ก็
แล้วพัดดีแต่เพิ่นช่วยว่าสิเอาน้ำแสนหาเพิ่นว่า
พันลิตรน่ะแสนห้า
โอ้
อยู่สวรรค์คือถึงเนาะ
สี่สิบพัน
แม่นสี่สิบพันอยู่สวรรค์น่ะ
แม่นแถวถาดแถวถาดหันวันเขาไปเฮ็ดเวียกหันก็สี่สิบพัน
อืม โอ
อื้
โดยอ้ายขอโทษอ้ายขอใช้ไม้เนี่ยมีเรื่องอยากถามอ้าย
มอยู่นี่แพงเนาะ
โดยแล้วจะว่างอยู่บ่ตอนนี้
ว่างอยู่
โอ้เย็นว่าซอยเพิ่นเอาไม้เอาหยังก่อน
เบิดแต่ได้มีแต่ให้น้องต้องซอยปิดน้ำปิดน้ำให้เขา
โอ้โดย อันนี้ก็เป็นทางเราก็เป็นใช้น้ำได้เลยได้นี่เนาะ
โดย ใส่น้ำเลยเด้อ้
โอ โดยโดยเพิ่นมาตั้งแต่จักโมงนี่
เพิ่นมาเก้าโมง
ได้จักแม่นแต่นะน้องตอง
ไปเก้า
เพิ่นเพิ่นว่าสิบสี่แหละเมื่อกี้นี่สบุญถาม
ว่าเมื่อกี้ โอ้ ใกล้เดี๋ยวได้นี่จ้ะเนาะ
แม่นใช่เลย
บัดอืมนี่ก็
โอ้ว่าถ้าอ้ายมานั่งอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวเฮาสิถามอ้ายเรื่องไอ้เฮือนน้องกระแต
ประมาณ
โดยโดย
พอดีแหละว่าพ่ออยู่ที่พอดีเลย
โดย
โดย นี่ก็เฮาก็สิ <coughs> ถามเรื่องไอ้อยากให้อ้ายแก้ดังค่าให้หั้นแหละผู้ใหญ่เพิ่นอยากถาม
โดย โดย
พอแก้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
อืมพอแก้ได้อยู่แต่
แต่ แต่ว่าเอาเหล็กตะปูนี่บ่เอาคือเขาเอาต้องเอาเหล็กตะปูสิบขึ้นไป สิบ สิบสองโลเพื่อว่าเขาต่อกันมีแต่เหล็กตะปูแปดแต่มันหมดนี่นะ
แต่ว่ามีแต่ให้ให้อ้ายแน่นั่นเนาะ
แม่นถ้าอ้ายแบบว่าตัวใดอ้าย สิว่าสิใช้นี่อ้ายก็บอกเฮา
โดย
แต่เฮาสิเป็นคนซื้อมาให้
โดย
ตะปูสิบจักโลตะปูหยังจักโล
ตะปูสิบนี่เอาสามโล แล้วเอาตะปู สิบสองนี่เอาสองโล
อืมโดยแล้ววันนี้อันค่าแห้งของอ้ายที่ว่าอ้ายสิเฮ็ดให้นี่เท่าไหร่
เป็นหาโล ว่า ที่ต่างซอยกันนี่สิเอาแปดพัน
แปดพัน บาท
โดย
คือมีอย่างแน่ แปดพัน บาท
มีแต่ตีกันศาสตร์นั่นก็สิได้ตีอัดเบิด อัดใหม่เบิด
กันศาสตร์คือว่าตีไม้สุราติดทวน
ไม่ไม่
โดยมันหักเบิดเลยเด้
นี่บ่ อ
อ๋อแม่น
มันืหักเบิด
ม
คือตัวนั้นก็แม่นเนาะ
อยู่ในแปดพัน
โดย
นี่อ้ายไล่ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นบอกว่า
เด้อ หนึ่งตีกันศาสตร์สองมาแล้วซุ่มที่ อันนั้นสิได้คือออกใหม่เบิด
ไม่ที่ว่ามันหักหันบ่
โดยแล้ว
ดื้อมาแล้วมาตอกไม้
แล้วดือมามาตอกไม้ครึ่งไม้เบิดครึ่งเป็นหลังเลย
โดย
เพื่อว่าขั้นจะบ่ครึ่งเป็นดังหันมันบ่ได้มันบ่ได้สากของมัน
สิบ่มันก็สิบ่ได้สากไว้ส่วนของมันอีกเนาะ
โดย โดยมันบ่ได้สากของมัน
แม่นๆ
บาดนี้หันโตที่ดังกะสีโตที่มันมีไฟดึงหัน คืออ้ายนี่สิดีดประทัดเอาประทัดเต่าหัน
แล้วก็ตัด
แล้วจะคอยตัดมันจะบ่เสียหายของเฮาหลาย
แม่นแม่นแม่น
ตัวไหนเฮาใช้ได้เฮาก็เก็บไว้ตัวไหน
โดยตัว
มันขาดเรือจังได๋ก็ซื้อมาใช้
โดย
โอ
บัดนี้อ้ายครึ่งแล้วเรียบร้อยเบิดเป็นดังแล้วเรียบร้อยแล้วอ้ายวัดปึ๊บแล้วมันสิมีออกมาจักแผ่นจักแผ่นบัดนี้หั่นนะ
้
โดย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 
อืม
เพื่อว่าคันสิได้เป็นดังเลยหันได้ถึกอยู่หักแต่ว่าบัดโตมันยั่งเด้
มันสิผิดพลาดอีก
โดยมันสิผิดพลาดโตที่มันเหลือ
บ่อย่างหนึงอ้ายเพิ่นก็อยากช่วย อัน
แม่น
ลดราคาลงอีก
แม่นแม่นมันก็สิงบประมาณมันก็สิลดลงอีก
โดยเพราะว่า ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิได้เว้า
โดย
ลงอีกค่าตัวนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
เอ้ยว่าง่ายว่าอยู่ในใน แปดพัน นี่คืออ้ายสาวลักแบบมุ่งอย่างให้เรียบร้อยคือเก่า
แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วตีอัด คือเก่า สมบูรณ์แบบคือเก่า
สมบูรณ์แบบคือสมบูรณ์แบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคือแม่นอ้ายอยู่ใน
โดย
แปดพัน บาท
โดยอายซอยให้ได้เบิดได้หานเลยแล้วเบิดเลย
โดยโดย
ถ้าว่ามีเรื่องไหนแบบติอยู่ในหลังคาให้อ้ายแก้ให้ได้
ได้
อื
แล้วเพื่อว่ามันเป็นคนกันเองบ่คนกันเองอายก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพื่อว่า
ม
เฮาเป็นคนที่เฮ็ดเฮาต้องมีความรับผิดชอบ
แม่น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 
โดย แต่เฮานี่สิซื้อหยังแน่เพิ่ม
ให้มีแผ่นโซลาร์นี่สองมัด
แผ่นชฎาสองมัด
เออเทื่อละสองมัด
โดยยานเพื่อว่ามันเดือนนี่ก็สิประมาณแผ่นหนึ่งสองแผ่นเขาสิขายเขาก็ขายเป็นตับเนาะ
แมนแมน
แม่นขายเป็นแพะอันนั้นอยู่แล้วเป็นมัดอยู่แล้วเขาขาย
โดย โดย
อ๋อ
แต่ว่าคันเอาโซลาร์นี่แผ่นโซลาร์หันบ่ต้องเอาแผ่นอันนั้นจะต้อง สั่งเอาว่าไม้ป่านลมโดยเฉพาะ
ไม่ปั้นไม่เป็นลม
ไม้
ล้มแป้นล้มมาแล้ว
โดย
โอ้บ่เอา
แบบแบบตัวนั้นหันแล้วแบบตัวเก่ามันหันเขาเขาสิจักเลยว่าตีไม้ป่านลมมัดไม้ป่านลมถือว่าเขา
โดย
คือคือคือตัวไม้นี่คือมันบ่แม่นบ่
เอาให้ ตัวไม้นี่มันสิเป็นยิงได้
แบบแบบใช้อันไฟยิงเอา
เป็นยิงใช่น็อตยิง
โดย
แม่นแม่น
ใส่ไฟยิงตับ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 เขาเขาแอมฝา
โดยโดย
เขาเอิ้นว่าแอมบังใบ
อ๋อ
มันสิเฮ็ดยากกว่ากันบ่ว่าบ่มีไฟบ่บ่
มันมีไฟเด้
มันบ่มีไฟ
มีเครื่องมือ
แม่น
ถึงกะยากกะถึงตัวนี้นี่มันบ่แน่นอนเพราะว่ามันต้องได้ใส่งบหลาย เขาต้องใส่ย้อนหยังจังว่าเขาบ่อยากเอาเพราะว่ามันบ่มีไฟกับแมน แต่ใส่ลูกตังนี่ทีขนาดที่สุด
โอ้
ที่จังยึดโตของมันได้
โดย
โตมันจะสิแข็งแห้ง
มันจะสิอยู่
ถ้าเฮาสิใส่ใส่ประมาณนี่สี่สิบเซนนี่โตมันบ่แข็งแห้งเลย บัดนี้งบเฮามันสิบ่มีหลายบัดนี้ใหม่หั่น
เนาะ
อืมแต่ไม่ไม่เสร็จนี่ต้องได้ซื้อใหม่บ่อ้ายหรือว่าอ้ายสิเอาตัวนั้นมา
โดย อ้ายว่าสิพยายามเอาอยู่หั่นสิหลายมัน
เพราะว่าอยู่น้ำมันก็ยังตัวส่วนเรือก็ยังมีเนาะ
แม่นส่วนเรือก็หลายเติบ
โอ้อ้ายสิซอยหาอยู่หันให้เด้อเพราะว่า ยังใช้ได้อยู่ไม่เพราะว่ามันบ่ได้หักคือสังกะสี
โดย
ถ้าเฮาสิไปซื้อไม้เส้นก็ใช้งบอีกประมาณ
เนาะ
ใส่ใส่งบอีก
โอ
แม่น้
แต่ว่า อ้ายมันจังสิเข้าไปหันสิเอาเล็กสวรรค์หน่อยอีกสิคอยจ่อเข้าไปแต่ว่าเขาหันเขาเลือกออกเบิดแล้วไม้แสงขับมันเขาตีบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวสิคอยพยายามบากเข้าไปแล้วคอยจ่อเขาจังสิตีเล็กตะปูเขา
โดย แล้วบัดนี้มื้อนั้นอ้ายบอกว่าอ้ายบ่มีเครื่องมือ
โดย
ใบเลื่อยแบบใด
ใบเดือยตะปะอันนี้
เล็กตะปะนี่แหละเนาะ
ได้กระปะอันบ่
โดย
ว่าง่ายว่าเล็กตะปะเฮานี่
อันหนึงเท่าไหร่นั่นน่ะ
ก็บ่แพงปานใดนะ
เอาว่า
มองเฮา
รวมรวมจักอย่างนะอ้ายเว้ามื้อนั้นน่ะรวมจักอย่าง
ง่ายๆ
รวมเบิดหัน
จักอย่างก็เพิ่นน่ะ
มีเด็กขุนเนาะ
เออแม่น
เขาเอิ้นเขาเขาตะกี้เอิ้นเขาเอิ้นเด็กคอยหมูหั่นนะ
อันเป็นมุนหั่นบ่ หมูโอ้
เล็กก้อยหมูเออเออขออนุญาตนำเนาะ
โดย โดยโดยขออนุญาตนำเด้อ
โดยโดยบ้านเฮาเอิ้น
เด็กคอยหมู
แม่นแล้วก็เล็กตะปะ
แล้วก็เลื่อยเลื่อยตะปะนี่แหละ
สองอัน
ตัวสำคัญนี่
สองแล้ว
สองแล้วเรายังอีกมีอีกบ่
เนี่ย โดย แล้วก็กับ ที่อันนี้นี่เดียวเด็กสองเด็กสีเขาแต่งแขวนี่แหละ
โอ
โดยโด้ยโดย
ก็บ่เลยแพงปานใด
โดย อืมและเฮาสิให้เบิกค่าแห้งก่อนเอาบ่ ให้อ้ายไปซื้อหรือว่าอ้ายก็แบบว่าบ่มีงบซื้อเงินตัวค่าแห้งก็ไปซื้อข้าว
เฮ็ดจะได้ก็ได้
เออ
เฮ็ดได้ก็ได้
แล้วคนกันเองเนาะ
ไอ้มี่บอกว่าเฮ็ดได้ก็ได้
โดย อันนี้หั่น แต่อ้ายบอกว่าใส่งบอยู่ประมาณพันหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าเฮา
คัน คันสิเบิกนี่มันก็ต้องไปเบิกได้ ครบคนเขา
อืม
เพื่อว่าเฮาเบิกมาแต่นี้เฮาก็ต้องเลยไปแจ้งกันถ้าบ่แจ้งกันเดี๋ยวมันสิมีความคอยใจ
จังหน่อยเพิ่นว่าอัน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 นี้พันหนึ่งนี่ไปไสเ
โดย
โอ
ออแม่น้
แม่นยังต้อง
โดย
แม่นอยู่
มานั่งจุ่มกันแบบนี้เด้อนี่เป็นของกองกลางเฮาต้องได้ซื้อคันเขาบ่ตกลงเฮาก็
แม่น
ชื่อบ่ได้
ตกลงบ่ได้
แม่นความ
ต้องให้หลาย
โดย
แม่นความอ้ายเพิ่นแม่น
คนให้เป็นทีม
โดย
อื
เฮาต้องมีความสามัคคีกัน
ม โดยโดย
แล้วให้เว้ากันยากก่อนจังสิถือกันนะ
อืม
แม่นอ้ายเพิ่นก็บ่ถือ
แต่ใช้งบนี่ประมาณพันหนึ่งแม่นบ่
โดย
เฮาซื้อเองซื้อให้อ้ายบ่ได้แต่ว่าเฮาสิ เพิ่นบ่ได้ให้เบิกเงินเดือน
โดยโดยโดย
แม่น
แต่ว่ามีทั้ง พี่นา
พี่เพิ่น
พี่นาที่ว่าเพิ่นสิรับค่าสร้างเฮ็ดเรือนน้องกระแตนี่
ค่าสร้างนี่แหละ
โดยโดย
เพิ่นสิให้เฮานี่มอบเงินให้เจ้า หนึ่งพันบาทให้เจ้าไปซื้อเครื่องมือ
ให้อ้ายไปซื้อเอง ได้บ่
ได้
ซื้อเครื่องมือคือมาเฮ็ดเรือนของน้องกระแตแล้วก็คืออ้ายจะเอาไปเฮ็ดเรือนไผก็ให้อ้ายเก็บไปเป็นเครื่องมือของเจ้า
เก็บไว้อ้ายก็เก็บไว้ของเป็นของอ้ายเอง
ก็สิได้
เลย
นั่นแหละ
ก็สิได้เฮ็ดใส่ของอ่าเพิ่นแหละของปังยังแหละของน้องออกมาแล้ว
อืม
แม่น
โดยโดย
ก็สิได้ช่วยเพื่อนเพื่อว่าเพื่อนหัน แม่ยิงได้ก็เฮ็ดได้อยู่แต่ก็แต่ว่าตั้งเสาบ่ได้บาดนี้แต่ง
แม่นแม่น
โดย
ตั้งวงกบบ่ได้
แม่นแม่น
โม
มันแนวนั้นไหน
ใช่นักแน่เนาะ
โดยแต่อายเองยังบ่มีปัญญาเฮ็ดได้ตัวหลังหลังมันหันมันต้องได้เอาเอาสร้างมาซอยน้ำได้
โอ
เด้อ
เพื่อว่าวิดาเขาจับไม้จับตองมันต้องได้คือ
้
เออเออเฮือนได้มีตั้งเจ็ดปีแล้วนะเออเรา
คัน เจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
บัดบัดถามน้องน้องน้องตองว่าสี่ปี
ยัง
บ่
บ่
บ่ฮู้
ถามว่าแม่นไผมาทางน้ำให้อายอันน้องนี่
เออ บ่ดีน้อย
อัน บ่บ่ดีน้อย ออกบ่ดีน้อยแม่นไผที่เพิ่นมาหาดูรุอันได้ว่าผู้จะจ้อยผู้จะจ้อยขี่รถสีขาว
ไผเนาะบ่ดีน้อยบัดนี้ว่า อ้าวคิดว่าแต่บ่เสียงน้อยแหล้วเพิ่นว่าบ่ลีน้อย
แม่น บ่ดีน้อย
เพิ่นเอิ้นเบาเสียงหั่นแล้ว
เอ
เออ
เบาเสียงแล้วเบาดีน้อยเพิ่นว่า
อ
เออเพิ่นสิว่าว่าเสียงน้อยนั่นแหละ
โดยโอ้คือ สรุปแล้วค่าแห้งที่ให้อ้ายเพิ่นไปซ่อมแปลงเฮือนน้องกระแตนี่อยู่ใน
โดย
แปดพัน บาทคือแล้วเสร็จเรียบร้อยมีหยังให้ติได้แล้ววะ
โดย ตีได้
แม่น
โดยถ้าบ่แล้วบ่เอาเงิน
บ่มัน
หรือว่าบ่มีเงินซื้อข้าวก็ขอเบิกได้
เพิ่นเบิกได้
โดย
<laughs> โดย
<coughs>
อ้าววันนี้แต่ว่าส่วนที่ว่าเฮาสิเอาให้เจ้านี่บ่ได้เกี่ยวกับเงินเดือน
แม่นคือ
โดย
บ่ได้เกี่ยวกับค่าแห้งอ้าย
คือ มอบเงินให้อ้ายเพิ่นไปซื้อ
คือ
โดย
เครื่องมาใช้
เพิ่นมอบให้เจ้าไปซื้อเครื่องเลยตัวนี้
โดย
โดยแต่ไอ้ เฮาสิเอาให้เจ้าแต่ว่าเป็นเงินกีบเนาะ
โดย
เงินกีบเท่าไหร่อ้าย
พันหนึ่งก็
<laughs> ห้าแสนเนาะ
ห้าแสน
ห้าแสนโดย
แม่น
โดย อันนี้หั่น เพราะว่าเฮาซื้อมานี่มันเฮาสิบ่ฮู้ว่าต้องเอาใหญ่ขนาดใดต้องใช้ปานไม้
เฮาก็บ่ฮู้ แม่นว่ามันก็คืออ้ายสร้างคืออ้ายสร้างเพิ่นนี่คือสิซื้อ
โดย
โดย
แบบใด
โดย วันนี้ก็ได้คุยเพิ่นตกลงคือประมาณนี้เป็นเงินกีบห้าแสนเด้ออ้ายเด้อหนึ่งพันบาทเนาะ
โดย โดย โดย
โดย
ให้ไปซื้ออุปกรณ์ของอ้ายเราแหละ
โดยเงินจำนวนนี้บ่ได้เกี่ยวกับค่าแห้งเด้อ
โดยสาธุ
โดยอันนี้อันคือมอบให้ทั้งอ้ายไปซื้อเครื่องมือ
โดย
สร้างเฮ็ดเฮือนไผอนาคตของอ้ายนั่นแหละเพราะว่าเครื่องมือบ่มีเฮ็ดหยังก็ลำบาก
โดย โดย
ถ้ามันบ่มีไฟมันก็ใช้ตัวนี้ได้เนาะ
โดย
โดย
แม่นมันก็ทดแทนได้
ก็คือว่าง่ายๆแหละสิให้อ้ายเราเบิกค่าแห้งไปวัดขาดไปซะซื้อเกลือเป็นนัวข้าวน้ำ
ขาดไปอีก
โดย
จำปาหมู่คู่
แล้วก็หมู่พวกอีก
แม่น
สิว่าอีก
ก็เลยเฮาก็ ยังดีบ่มีทั้งพี่นาเพิ่นได้ซอยทั้งเครื่องมือเครื่องหยังมาของอันอ้ายมีเนาะโดยฮะให้อ้ายขอบบุญขอบคุณทั้งพี่นาแน่
โดย โดย พี่หน้าว่า
โดย
เอาได้อ่าพี่นาเอ้ยอ่าบ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเป็นว่างได้ นอนดับมาได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาได้เงินแสนแบนมือไม้ได้แก้วมณีโคดปากโคดก็มีคนอีดูกูหน้าเด้อ สิ่งใดดีๆเอ่อคือท่านผู้ขาตอนเช้าให้เราไล่เขามือแรงได้
โดย
สาธุ
สาธุเนาะโดย
อ่า คือสะพานบุญก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อเงินแสนให้อยู่บ้านเงินดันให้อยู่ทงบ่ให้ขาดทงขาดไทยให้มีเข้มแข็งตลอดไปตลอดปีตลอดชาติ้
โอ ยสาธุ
สา ธุ
ไอ้มีคือว่าม่วนนะวะ
โดย อ้ายขอโทษถามในอ้ายเป็นคนบ้านใด
ปักเซ่
คนปากเซโอ
โดย
้แต่ว่าสำเนียงแปลกๆเนาะเพราะว่าบ่ได้คือกันในในบ้านนี่
เนาะ แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าอยู่แถวตลาดดาวเฮือง
โอ้อยู่คนปากเซ
โดยแม่น
และมาเอาเมียอยู่นี่
โดยแม่นนะเศร้าเอ็ด้ปีมาเมียอยู่นี่
โอ
อยู่บ้านนี่บ่
สิบเอ็ดปี
โดย
อื
อ๋อสิบเอ็ดปีแล้ว
ม ที่มาที่ไปได้มาอยู่นี่พ่อกันกับเมียอยู่ไสอ้าย
พออยู่นี่แหละตัดอ้อย
มาตาน้อย
เลย
อยู่อยู่แถบนี้สิขึ้นกับความฮักขึ้นกับอันว่าสวนอ้อยเนาะ
แม่น
เลย
มาพบพ่อกันอยู่สวนน้อย
คืออันว่าเสี่ยวเจ้านั่นกับสวนอ้อย
เลย
คุยกันสามมื้ออันนั้นกันเนาะเสี่ยวเจ้าแม่นแท้บ่กับเอ้ยจอย
สามมื้อ
แมนแมน
อ๋อ
ผู้สาวหอบผ้ามานำเลยเด้อ
แม่นแม่นอืม
บัด
โดยโดย
อันนี้นี่มาแล้วหมู่บอกว่า ไปเห็นงานบ่แต่เงาเอ่อวันเสาร์พันเด้
โอ
ไปเห็น้งานบ่มีอยู่ในสวรรค์ว่าสันมีโรงงาน เขาตัดอ้อยวันละเศร้าพันว่าสัน
โดย อืมชีวิตแต่บ่บ่นี่นะ
ย้อน ใช่
ชีวิตแบบก่อนอ้ายจะเข้ามาอันมาอยู่บ้านนี้
โดย โดย บ้านนี้หันไปก็ไปแล้วย้อนทุกย้อนอย่างเลยนะไปก็ไปว่ะ
โอ้
พากันมานี่สี่คน
สี่คน
โดย มามาตัดอ้อยวันนี้ก็เห็นเมียนี่แหละมาตัดอ้อยน้ำกัน
เออ
จักมือจักมืออ้าย
โอ้เกือบปีนปีคนได้
โอ้
ว้าแสดงว่าอ้ายบ่มีคนล้ม
แสดง
ซ้ำเสี่ยวซ้
<laughs> บ่ซ้ำมัน
โดย
ำชื่อหยังก็เสี่ยวเจ้านะ
บ่ซ้ำมันอ้ายก็ชื่อหยังก็
ซื้ออา
ไอ้อา
อา
โอ
โอ้
ชื่อ้อา
สามมื้อ
เราว่าคุยสามมื้อหอบผ้าหอบพอดมาอยู่เลยอะนะ โอ้ไอ้มีนี่คุยกับเมียนี่ปีหนึ่งพอดี
เกือบเป็นปีพุ่นน่ะ
เอออยู่ในสวนอ้อย
เพื่อว่า เพื่อว่าบ่เว้าแล้วอายบ่มักทั้งด้านนี้นะ
อ
อ๋อ
ื ม
บ่เข้าเป็นเบาเป็นแพ้วก็บ่ได้เคยไปน้ำหมู่ได้
โอ้
อันนี้นี่มาอยู่นี่นี่ได้สูบแต่ยาใกล้นั้นเดานะเอ่อถ้าเราปูปลาหน้าน้ำนะเรานี่นะบ่ได้กินได้เหล้าเบียร์นี่บ่ได้กินได้
โดยโดย
มาแต่เกิดบ่ได้กิน
โดย
โดย
ดีแล้วใช่เอ้ยโดย
เนอะ แล้วบ่ได้เคยไปเล่นน้ำหมู่เบิดบ้านนั้นสันนี่มาอยู่เศร้าปลายปีเศร้าเอ็ดปีนี่
อืม
กินเหล้าน้ำเขาจื้อได้สามครั้ง
โอ้ดีแหละดีแหละอ้ายเอ้ย อ่าสาวนั่นก็ดีใจนำบัดนี้อ้ายก็เมื่อไรสิไปซื้อเครื่องแล้วก็เริ่มเฮ็ดเฮือนน้องกระแตได้
เลย สิ สิซื้อต้นแดงนี่แหละซื้อต้นแดงแล้วก็สิเขาเริ่มเฮ็ดมืออื่น
คืออ้ายดำเนินการเลยเด้อเด้อ
มื่น
โดย
โดยฝากอ้ายนั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
ฝากอ้ายเบิ่งหม่องใดหม่องบ่งามบ่หยังก็เฮ็ดให้น้อง
บัดนี้หัน โดยคันว่าเวลาซื้อซื้อแผ่นโซล่าหันให้จะว่าไม่ปานล้มเด้อบ่แม่นไม่ปานนั่นนั่น
โดย บ่ได้เฮาสิโทรหาอ้าย
เดี๋ยวสิโทรหาอ้ายอีกเทื่อนึง
โดย
โดย
บัดสิ
โดย
โดย
ซื้อหยังก็สิโทรหาอ้ายอีกเทื่อนึง
ปะก็คือฮู้แหละวันนี้เฮาก็สิไปเข้าไปเบิ่งอีกทีหนึงก่อน
แม่น
โดย
ทางพุ่นได้อ้ายเอ้ยโดยมีหยังก็โทรหาน้องเด้อ
โดย โดยโดย
โดยโดยอ่ะบัดนี้น้องก็สิเมื่อ
เดี๋ยวให้น้องกระแตโทรหาก็ได้
โดยโดย
ไปก่อนบัดนี้
โดย
โดย
โอ้เพิ่นก็นั่งเทมอยู่นั่งเบิ่งกัน
โหเนาะ ป้าสายเฮามาก็ได้เด้อโดยโดยโดย
อ่ะ เอามีสุขภาพเข้มแข็งเด้ออยู่ดีมีแห้งเลย
โดยโดย ป้า
โดยโดย
โดยก็โอเคเพื่อนพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ทั้งสบุญนะหันได้เอาเงินมามอบให้ทั้งไอ้มี ไปซื้อเครื่องสั่งเฮือนพ่อแม่พี่น้องพวกเด็กกระปะ กับเด็กสวรรค์แบบเย่ใส่เครื่องมือแบบบ่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรพ่อแม่พี่น้องเราน่ะใช้งบประมาณพันหนึ่งก็อ้ายก็สิเอาค่าแห้งไปซื้อเพิ่นก็ขาดไปซะบ่มีเงินซื้อข้าวกินอีกเนาะก็เฮ็ดตามที่ว่าเพิ่นมีพ่อแม่พี่น้องก็ยังดีว่ามื้อนี้ มีทางพี่นาเพิ่นอยู่ได้ทาง เป็นคนฝั่งไทยแต่ว่าตอนนี้ทั้งพี่เพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางสบุญ
บ่ถึงสามหกพันคือเขาเว้าหรอกว่า
มามอบให้ทางอ้ายเพิ่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางพี่นาหลายๆเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อโดย ก็จากคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องสบุญบรรณาเนี่ยเด้อโดยคลิปนี้ไปได้พ่อแม่พี่น้องกราบเข้ามาสบายดีสวัสดีเด้อ